สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ข่าวการสูญเสียดาวจรัสฟ้าอย่างอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา ผู้ที่ ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับ ทั้งในแวดวงการเพลง แวดวงการภาพยนตร์ แวดวงการละครนะครับอาต้อยเนี่ยเติบโตจากการเป็น ในวงการเพลงนะครับ ตั้งแต่เด็กขนเครื่องดนตรีครับ จากมาสู่ศิลปินแห่งชาติ นะครับซึ่งต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในทุกวงการบันเทิง นะครับไม่แปลกที่คนในวงการบันเทิงจะยึดถือเป็นแบบอย่างในการทำงาน ด้านวงการดนตรีก็ดี วงการพิธีกรก็ดี และก็วงการการแสดง นะครับและแล้วข่าวเศร้าที่ไม่มีขยายเกิดขึ้นก็มาถึงนะครับ คือเมื่อช่วงเช้ามืดก็ได้รับแจ้งข่าวว่าอาต้อยเนี่ยเสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอดนะครับที่ต่อสู้มาเป็นปีกับโรคร้ายนี้นะครับ ต้องไปให้คีโมอยู่หลายครั้ง แต่อาต้อยก็มีใจสู้ครับ แต่ก็สู้อย่างเต็มที่นะครับ เสียชีวิตลงเมื่อประมาณตี 4ที่ผ่านมาของเช้ามืดวันนี้นะครับ แน่นอนว่าคนที่ทำงานร่วมกับอาต้อยอย่างสนิทชิดเชื้ออีกคนหนึ่งก็คือคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี นะครับ บอกเล่าเรื่องราวความประทับใจหลายอย่างกับอาต้อยเล่าให้ชาวเน็ต ได้ฟังกันนะครับ นึกถึงทีไรเนี่ยก็อดยิ้มไม่ได้แล้วก็มีความสุขทุกที คุณบุ๋มปนัดดาโพสต์ข้อความครับว่า พ่อหนูชอบฟังเพลงที่อาต้อยร้องอยู่แล้วค่ะ หนูรู้จักกับอาต้อยมานานกว่า 20 ปีได้แล้ว เคยเล่นละครด้วยกันกับอาต้อยนานมากๆ จนจำแทบไม่ได้แล้ว แล้วหนูเจอกับอาต้อยบ่อยมากหลายครั้งมากๆ ส่วนมากเป็นงานคอนเสิร์ตหรืองานการกุศลต่างๆ อาต้อยจะชอบไปมากๆ ซึ่งหนูจะเป็นพิธีกร หรือบางทีก็ไปเป็นแขกรับเชิญร่วมร้องเพลงด้วย อาต้อยเมตตากับหนูมาก เวลาเจอกันทีไร จะเข้ามาหอมหัวหนู จะชอบบอกว่ามานี่หน่อย มากอดหน่อย อาต้อยชอบให้กำลังใจ เพราะรู้ว่าหนูทำงานเพื่อสังคมกับองค์กรทำดี เจอกันล่าสุดหลายเดือนที่แล้วเลยค่ะ ช่วงที่อาต้อยหายจากโควิดแล้ว อาต้อยยังบอกเลยว่ากลับมาแข็งแรงดีกว่าเดิมแล้ว และยังบอกให้หนูรักษาสุขภาพมากๆอีกด้วย หลังจากนั้นครับ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจอาต้อยผ่านน้องอีฟ ก็คือลูกสาวพุทธิดาศิระฉายาไปแทน ครับและนี่ก็คือเรื่องราวความประทับใจนะครับ ที่คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยมีต่ออาต้อย ก็บอกเล่าผ่านโซเชียลโพสต์หลังจากทราบข่าวการสูญเสียที่เกิดขึ้นกับอาต้อยนะครับ ก็ไทยนิวออนไลน์และผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียกับครอบครัวศิระฉายามาณที่นี้ด้วยนะครับ เข้าไปทีนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ